ไปไสมาน้อ
ไปหาหน่อไม้เนี่ยหาหน่อไม้
โอ้ก็ได้หลายแท้โอ้ได้หลายคัก
เฮ็ดหยังอยู่ล่ะ
โอ้ยก็เฮ็ดคลิปนี่แหล้วเฮ็ดคลิปลงเฟซบุ๊กลงเพจนี่แหละค่าได้มีเงินนำเขาแน่
ได้เงินง่ายบ่น้อจะพากันบ้าหลายนี่ หาหน่อไม้มื้อเดียวจะพากันบ้าเฮ็ดหลายคลิปน่ะ
โอ้ย เจ้าก็หาเว้าเนาะเออ มันก็ต้องใช้เวลาสิมาหาว่าข่อยบ้าจั่งใดเออ เจ้าไปหาหน่อไม้น่ะหน่อไม้น่ะปลูก ปลูกโดนปานใดจั่งได้กินหน่อมันน่ะ
หน่อไม้ก็ใช้เวลาอยู่แล้วซ้ำสิปลูกซ้ำสิใหญ่จังสิได้กิน
เออข่อยเฮ็ดคลิปคือกันก็ต้องใช้เวลาเห็นบ่ต้องลงคลิปมื้อละสามคลิป บางมื้อข้อยก็ลงสองคลิปข่อยเวลาน้อยเนาะบางคนก็สี่ห้าคลิป มันก็ต้องใช้เวลา คือปลูกบักม่วงเนาะพี่น้องก็ต้องใช้เวลา มามามาลงคลิปนำข่อยนี่เจ้าได้เฮ็ดคลิปบ่ล่ะ มามามาลงคลิป มีเถาอันหนึ่งอ่ะ มียอดวิวตั้งสี่สิบเอ็ดล้านได้เงินตั้งพันเหรียญอู้ได้หลายคัก
โอ้ได้หลายปานนั้นติโอ้ยให้ข้อยเฮ็ดนำแน่ซั่นน่ะ
มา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 เฮ็ดนำข่อยบ่ต้องรีรอ
แม่นติโอ้จังซั่นติจ้าจ้าเดี๋ยวสิเฮ็ดนำอยู่เด้อซ่องหยังล่ะเจ้าน่ะ
คือกะวาลีอีสานบ้านเฮาชื่อเพจ เฟซบุ๊กกะวาลีมณีนิล